มีแตงอยู่ในตู้เย็น ยกขึ้นมาลูก ยกขึ้นมาโชว์หน่อยสิ มาจ้ามากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วแล้วกับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวใหม่นึ่งใหม่ๆค่ะแล้วก็มีลาบไก่มีผักค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะอาหารบ้านๆมาเด้อค่ะเชิญแซ่บนำกันอากินค่ะกิน สวัสดีค่ะวันนี้แม่ดวงก็จะพามาเข้าครัวตามเคยนะคะวันนี้แม่ดวงมีเมนูมานำเสนอคือลาบไก่ค่ะลาบไก่นะคะแม่ดวงจะพามาทำลาบไก่มาดูแม่ดวงทำนะคะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ ทั้งหอมทั้งอ่อนนะ อ่อนอ่อนหอมพร้อมมึงดูพุ่นน่ะดมมึงด้วยนะ ทั้งหอมทั้งอ่อนแหมอ่อนดีดีนะ ทั้งหอมทั้งอ่อน โอ้ยข้าวใหม่ ข้าวใหม่แซ่บๆเนี่ยอ่อนพร้อมซิมมึงแล้วแซ่บ ค่ะตอนนี้แม่ดวงก็เอากระเทียมเจียวลงไปแล้วนะคะ แม่ดวงจะทำลาบไก่ค่ะ สูตรของแม่ดวงทำแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปแม่ดวงก็จะใส่กระเทียมเจียวเอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆแล้วเราก็จะเอา เครื่องในไก่มาลงค่ะ เพราะว่าไก่เขามีกลิ่นคาวเนาะมันมีเครื่องในด้วยไง มีทั้งเครื่องในมีทั้งเนื้อไก่เนาะเราสับเนาะเนื้อไก่เราก็สับให้ละเอียด ทีนี้เราก็เอาเครื่องในลง มาลวนก่อนเนาะลวนใส่ กระเทียมแล้วก็กระเทียมกับน้ำมันจะได้หอมๆแล้วเราก็จะมาลวนค่ะ ลวนให้เขา หอมๆเนาะ เนี่ยเห็นไหม ทำแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือสูตรไม่ตายตัวนะคะชอบใครชอบมันนะคะอันนี้สูตรของแม่ดวงชอบทำแบบนี้เนาะเพราะว่ามันจะได้ตัดกลิ่นคาว ลองทำดูนะคะลองทำเหมือนแม่ดวงดูนะคะถ้าใครชอบสูตรแม่ดวงก็ลองทำแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่กินน้ำมัน คอเลสเตอรอลเยอะก็เอาไปลวกก็ได้นะคะเอาไปต้มให้สุกแล้วเราก็ค่อย มาปรุงรสเนาะเราไม่ต้องผัดใส่น้ำมันก็ได้แต่นี่แม่ดวงชอบว่ามันหอมดีค่ะ มันหอมค่ะแม่ดวงก็เลยทำแบบนี้เนาะ ทีนี้แม่ดวงก็จะเอาเนื้อไก่ลงมาค่ะเอาเนื้อไก่ลงมาเนาะ แล้วเราก็จะ รวนให้สุกค่ะรวนให้สุกเพราะว่าเครื่องในมันก็สุกไปแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อไก่ลงมาแต่แม่ดวงไม่ชอบสับละเอียดนะแม่ดวงชอบแบบสับหยาบๆเนาะเนื้อไก่เนาะ นั่นแหละค่ะเราก็จะเอามาผัดคลุกเคล้าเข้ากันเนาะให้มันสุก ให้สุกเนาะอย่าทำไม่สุกนะคะถ้าทำไม่สุกแล้วมันจะคาวนะคะ ต้องทำให้สุกค่ะ แม่ดวงก็จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เกลือค่ะเกลือ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มาค่ะแม่ดวงก็จะพามาปรุงรสนะคะใส่พริกลงไปเล็กน้อยตามใจชอบ ใส่ข้าวคั่วลงไปตามใจชอบค่ะใส่ลงไป2ช้อนเนาะ2ช้อนนิดๆ ปรุงตามใจชอบเลยค่ะถ้าชอบเปรี้ยวก็ทำเปรี้ยวถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เปรี้ยวเราก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะต้นหอมกับ ใบมะกรูดเนาะใส่มะนาวลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะหน้าตาน่าทานไหมคะ ทำไม่ยากเนาะพี่ๆเพื่อนๆลองทำตามแม่ดวงนะอร่อยนะคะ รสชาติตามใจปากเลยนะคะใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะแต่แม่ดวงไม่ใส่นะคะแม่ดวงไม่ชอบใส่เนาะแม่ดวงก็จะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ ค่ะชิมเลยค่ะอร่อยค่ะ มีแตงอยู่ในตู้เย็น ยกขึ้นมาลูก ยกขึ้นมาโชว์หน่อยสิ มาจ้ามากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วแล้วกับข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวใหม่หนึ่งใหม่ๆค่ะแล้วก็มีลาบไก่มีผักค่ะมีซ้ำนี่แหละค่ะอาหารบ้านๆมาเด้อค่ะเชิญแซ่บนำกันอากินค่ะกิน